สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดระดมรถน้ำ ยี่สิบแปด คันเหตุเพลิงไหม้สินค้ากลางโรงงานเสียหายหลายล้านเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ร้อยตำรวจเอกชัยยง อัมพันเสนรองสารวัตรสอบสวนสภ.กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ภายในอาคารไฮเออร์อิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนหมู่เก้าตำบลหนองกี่อำเภอกบินทร์บุรีจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมพันตำรวจเอกมาโนชกันเกราผู้กำกับสภ.กบินทร์บุรีและประสานรถดับเพลิงจากอบต.และหน่วยงานใกล้เคียงจากอำเภอกบินทร์บุรีและอำเภอนาดีรวม ยี่สิบแปด คันที่เกิดเหตุอยู่ในเขตอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีบริเวณพื้นที่สนามภายในโรงงานพบเพลิงกำลังลุกไหม้กองสินค้าอย่างรุนแรงรถดับเพลิงได้ระดมฉีดน้ำเพื่อสกัดไฟแต่เนื่องจากมีกระแสลมแรงทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วแต่ก็สามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดไม่ลุกลามเข้าตัวอาคารได้สำเร็จมีอาสาสมัครกู้ภัยสำลักควันหนึ่งรายมีอาการหายใจไม่สะดวกและอาเจียนนำส่งโรงพยาบาลนาดีจากการสอบถามนายธัญวัฒน์นาคเจือผู้จัดการบริษัทให้การว่าสินค้าดังกล่าวเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ระหว่างรอนำไปประกอบในโรงงานให้สมบูรณ์ก่อนนำส่งต่างประเทศเบื้องต้นค่าเสียหายหลายล้านขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ